รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Talk Today สนับสนุนโดย ไอคอนสยาม สยามพารากอน ซี พี แรม จาวิรัตฟู้ดส์ กาแฟดีกรีคอฟฟี่มิกซ์ โรงเรียนสอนขับรถ ดี วัน Driving School สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Talk Today นะคะ ทุกวันจันทร์เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีแบบนี้ ทุกช่วงบ่ายอย่างนี้ค่ะ ก่อนก็จะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวคาเฟ่กันนะคะ อย่างที่นี่คือ The Humble Crumb นะคะ นั่นก็เป็นคาเฟ่ที่อยู่ในโรงพยาบาลพญาไทสองนั่นเองนะคะ เป็นคาเฟ่เล็กๆ แต่อัดแน่นไปด้วยขนมและเครื่องดื่มอร่อยๆ คุณผู้ชมห้ามพลาดจนถึงช่วงท้ายรายการเลยนะคะ เพราะว่าเรามาชิมของอร่อยให้ได้ชมกันด้วยนะคะ วันนี้รายการเรามีอะไรให้รับชมบ้าง ไปติดตามค่ะ Talk of the Town
ที ซี แอล เดินหน้ารุกตลาดเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างต่อเนื่องพร้อมเปิดตัว Google ที วี ควบคู่กับเทคโนโลยีเพิ่มเติมอีกหลากหลาย ที่จะมาช่วยมอบมาตรฐานใหม่ให้มีประสิทธิภาพสูง สามารถผสมผสานเทคโนโลยีเพื่อทำให้ทีวีมีความสว่าง มีโซนควบคุมคอนทราสต์เพิ่มขึ้นในการช่วยกระจายแสง และปรับปรุงการสร้างสีให้สม่ำเสมอทั่วทั้งหน้าจอค่ะ นอกจากนี้เตรียมเปิดตัวแบรนด์ ที ซี แอล ครั้งใหญ่ในรูปแบบสื่อกลางแจ้งผ่านหน้าจอดิจิทัลในช่วงครึ่งหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมกับเพิ่มความพึงพอใจในการช้อปปิ้งอีกด้วยค่ะ
ที ซี แอล เรานะครับก็จะทำแคมเปญ Sell Out เพื่อผลักดันยอดขายอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยมุ่งเน้นไปที่โปรโมชั่นสำหรับทุกกลุ่มสินค้าของเราเลยนะครับ โดยเฉพาะ คิว สาม จะโฟกัสไปในเรื่องของ ที ซี แอล Home นะครับ เพื่อสื่อสิทธิประโยชน์ให้กับทาง ลูกค้านะครับ ทราบโดยผ่าน ที ซี แอล Home Application นะครับ แล้วก็ คิว สี่ จะเป็นเรื่องของ จอยกับมหกรรมกีฬาระดับโลกก็คือฟุตบอลช่วงปลายปีนะครับ
ตอนนี้ช่องทางจัดจำหน่ายของ ที ซี แอล เนี่ยเรามีทั้งห้างสรรพสินค้า และก็ส่วนของ Electronic Shop ห้างสรรพสินค้า เช่น Big C Makro Home Pro นะครับ ทุกช่องทางที่เป็น Modern Trade รวมถึงใน Omni Channel ที่เป็นช็อปออนไลน์ของทุก Channel ที ซี แอล ก็ได้เข้าไปขายหมดทุกช่องทางแล้วครับ
ในส่วนของแผนงานครึ่งปีหลังนะครับทางบริษัทมี การจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายออกนะครับที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับโดยกิจกรรมในแต่ละเดือนเนี่ยจะแตกต่างกันไปนะครับ
ผู้ที่สนใจสามารถติดตาม ที ซี แอล นะครับได้ทาง บริษัท ที ซี แอล Electronic Thailand จำกัดนะครับ เว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ที ซี แอล ดอท คอม นะครับหรือที่ Facebook นะครับ ที ซี แอล Electronic Thailand ด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ
สำหรับแผนการดำเนินงานของ ที ซี แอล ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ทางผู้บริหารมั่นใจว่าส่วนแบ่งทางการตลาดยังคงเดินหน้าขยายตัวอย่างต่อเนื่องและแข็งแกร่ง โดยบริษัท ที ซี แอล จะมุ่งเน้นการสร้างการรับรู้ในเรื่องของแบรนด์ และช่องทางการทำตลาดต่างๆ เพื่อทำให้ผู้บริโภครู้จักผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ ที ซี แอล มากขึ้น โดยการใช้สื่อโฆษณาผ่านรถไฟฟ้า บี ที เอส จำนวน สอง ขบวนเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาค่ะ เอช พี ประเทศไทยเปิดตัวนวัตกรรมเทคโนโลยีทรงพลังเต็มรูปแบบ ปลดล็อกศักยภาพธุรกิจสร้างโอกาสเติบโตสู่โลกไฮบริด ในงาน เอช พี Thailand Day สองพันยี่สิบสอง เชื่อมต่อด้วยเทคโนโลยีใหม่ไร้ขีดจำกัด เพิ่มศักยภาพการทำงานในกลุ่มผู้ใช้งานธุรกิจ และใช้งานทั่วไปด้วยประสิทธิภาพที่สูงสุด
Uh, today is the first face-to-face events after two years of a pandemic, and we are so very excited with these face-to-face meetings to see our customers. The pandemic has changed the way how we work, learn, and play. The hybrid work is now a necessity, not a luxury or options. Today, H P is announcing our extensive innovation to support our customer in the hybrid world of creation, collaborations for both work and play.
การทำงานรูปแบบไฮบริดต้องการมากกว่าแค่การเชื่อมต่อและทำงานร่วมกัน ซึ่งเป็นเรื่องท้าทายสำหรับเทคโนโลยีในการส่งมอบประสบการณ์ให้กับผู้คน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน แม้ว่าสถานที่ทำงานจะอยู่ในทุกที่ตามความต้องการของผู้คน ทั้งฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ และโซลูชันของ เอช พี พร้อมนวัตกรรมเทคโนโลยีล้ำสมัยจะมอบประสบการณ์ที่จำเป็นต่อการเติบโตในโลกไฮบริด โดยมอบพลังในการผสมผสานเข้ากับสภาพแวดล้อมที่ให้ประสิทธิผลสูงสุดสำหรับการทำงาน และความคิดสร้างสรรค์ผสานแนวคิดที่ได้รับแรงบันดาลใจขั้นสูงสุดของ เอช พี ค่ะ Jagaverse เจ้าของแพลตฟอร์มโลกเสมือนจริงที่มีจุดเด่นโดยจำลองเกาะสวรรค์แห่งจินตนาการนิยามว่า The Island มีจุดเด่นเน้นความเป็นเมืองแห่งเกม Entertainment E-commerce บริการและนวัตกรรม ซึ่งสามารถดึงดูดคนทุกเพศทุกวัยได้เป็นอย่างดี ล่าสุดผนึกกำลังแบรนด์ชั้นนำระดับประเทศประกาศสร้าง Metaverse ระดับโลกสุดยิ่งใหญ่ค่ะ
ที่ดินนะคะใน Metaverse อะค่ะจริงๆ เราจะเป็นโลกใบหนึ่งที่เราสร้างขึ้นมา แต่เป็นโลกที่มีพื้นที่จำนวนจำกัดอะค่ะมีอยู่ประมาณ สองแสนห้าหมื่นแปดพัน blocks นะคะหรือประมาณ สองแสนห้าหมื่นแปดพัน ไร่ไม่สามารถเพิ่มเติมขึ้นได้ แล้วก็ในส่วนกลางนะคะเกือบเกือบแสนไร่ค่ะจะเป็นส่วนที่ทาง Jagaverse เองพัฒนาเองทั้งหมดอะค่ะก็จะมีเกมประมาณอ๋อหลักร้อยเกมขึ้นไปนะคะที่เป็น GameFi แนว Play to Earn ด้วยค่ะแล้วก็มี Free to Play ด้วยสามารถเล่นได้ฟรีนะคะ ก็ให้ทุกคนเข้ามาเล่นกันได้ผ่านทั่วโลกเลยค่ะ แล้วก็จะมีรางวัลให้เป็น reward อะค่ะโทเค็นด้วยนะคะ ก็ตอนนี้พื้นที่โซเอาไปตั้งแต่วันแรก ส่วนเฟสต่อไปยังไม่ได้เปิดค่ะ เพราะจริงๆแล้วเราตั้งใจให้เป็น globalization นะคะ แต่เปิดตัวครั้งแรกที่เมืองไทยค่ะ
ก็ขอให้ติดตามนะครับว่ามันจะมีอะไรที่สามารถเอ่อเอื้อประโยชน์ต่อเราได้บ้างในอนาคตนะครับ ซึ่งผมมองว่าตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นหนึ่งในแพลตฟอร์มหลักที่คนสามารถที่จะได้ประโยชน์จากมันได้อย่างมหาศาลเลยครับ ขอให้ติดตามชมกันครับขอบคุณมากครับ
ทีมพัฒนา JagaVerse ยังกล่าวถึงการจัดงานในครั้งนี้ว่าเป็นการมาอัปเดตภาพรวมของแพลตฟอร์ม Metaverse โลกเสมือนจริงทั้งหมด มีการเปิดแสดงให้เห็นถึงการใช้งานในแพลตฟอร์มของ JagaVerse ในรูปแบบโลกเสมือนจริง รวมถึงนวัตกรรมระดับสูงอย่างเทคโนโลยี เอ ไอ เกี่ยวกับสถาบันศึกษาที่ใช้ robot ในการสอนรูปแบบ เอ ไอ ก็ได้นำมาเปิดตัวในงานครั้งนี้ด้วยค่ะ อนุพร อรุณรัตน์ ผู้สมัครนายกสภาทนายความหมายเลข สี่ พร้อมคณะหมายเลข หนึ่งถึงยี่สิบสอง ประกาศพร้อมเข้ามาพัฒนาสภาทนายความเชิงรุก ยกระดับสวัสดิการเพิ่มทักษะให้ทนาย สานต่อโครงการเด่นทนายความอาสา และยังเชื่อว่าถ้าประชาชนเข้าถึงกฎหมายและความยุติธรรม ประเทศจะพัฒนายิ่งขึ้นค่ะ
วันนี้เราเดินทางไปทั่วประเทศประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ราชอาณาจักรไทย ประมาณ หนึ่งร้อยสิบสี่ ศาลจังหวัด สิ่งที่พบเห็นที่สุดในวันนี้คือสภาพ การดำรงชีพ สภาพความเป็นอยู่ของบรรดามวลสมาชิกทนายความเรา พูดกันตรงๆชัดๆก็คือว่าเราต้องมีภารกิจ เราต้องสร้างหน้าที่ เราต้องสร้างความรับผิดชอบ และสร้างภาระงานให้กันแก่สมาชิกของเรามากขึ้น ทำอย่างไรที่จะให้ประชาชน ที่ยังไม่สามารถเข้าถึงกฎหมาย หรือเข้าถึงความยุติธรรม ได้มาพบปะตัวแทนกฎหมาย ตัวแทนกฎหมายในที่นี้คือสภาทนายความและสภาทนายความจังหวัด ทำอย่างไรที่จะให้ประเทศชาติพัฒนามากยิ่งขึ้น ที่จะให้ประชาชนได้พบกันกับตัวแทนกฎหมาย วันนี้ประเทศจะพัฒนาในความเห็นของผม ประชาชนต้องได้เข้าถึง ตัวแทนหรือที่ปรึกษากฎหมาย นี่เป็นอันหนึ่งที่เป็นนโยบายที่จะผลักดัน
อนุพร อรุณรัตน์ยังฝากถึงเพื่อนพี่น้องสมาชิกทนายความทั่วประเทศ ว่าวันนี้พร้อมที่จะเข้ามาดูแลและรับใช้บรรดาเพื่อนสมาชิกทนายความ พร้อมพัฒนาความรู้ทักษะวิชาชีพ และพัฒนาสวัสดิการให้ความเป็นอยู่ที่ยืนอยู่ได้อย่างสมเกียรติ และย้ำอีกว่าพร้อมจะยืนเคียงบ่าเคียงไหล่เป็นหลักให้ประชาชนสามารถเข้าถึงความยุติธรรม ผ่านสภาทนายความจังหวัดและส่วนกลาง และนี่เป็นเป้าหมายสำคัญสูงสุดของคณะอนุพรอรุณรัตน์ค่ะ
ช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้าน่าตื่นเต้นมากคุณผู้ชม เพราะจะพาไปดูฝูงไดโนเสาร์ที่สมจริงที่สุดในประเทศไทย สักครู่กลับมาค่ะ สนับสนุนโดยจาวิรัตฟู้ดส์ Talk to you คุณผู้ชมคะ ใครที่ชื่นชอบไดโนเสาร์ห้ามพลาดงานนี้เลยนะคะ เพราะว่าไอคอนสยามค่ะ เขาเชิญชวนคุณผู้ชมไปสัมผัสโลกล้านปีนะคะ กับงาน The Iconic Jurassic Adventure ที่เขาจะนำพาฝูงไดโนเสาร์นะคะ ที่เสมือนจริงที่สุดในประเทศไทย เคลื่อนไหวได้จริงด้วยนะคะ ไปที่ลาน River Park ที่ไอคอนสยามกันเลยค่ะ
ไอคอนสยามแลนด์มาร์คระดับโลกริมแม่น้ำเจ้าพระยาจับมือพันธมิตรไอคอนซิเนคอนิกและไดโนเสาร์ หกสิบห้า ร่วมสร้างประสบการณ์ใหม่ให้ลูกค้ามาร่วมผจญภัยในดินแดนสัตว์โลกล้านปีเนรมิตพื้นที่แลนด์มาร์คริเวอร์พาร์คไอคอนสยามให้กลายเป็น The Iconic Jurassic Adventure ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ค่ะ
เราเนรมิตพื้นที่ River Park ไอคอนสยามนี่นะคะ ให้เป็น The Iconic Jurassic Adventure นะคะ ก็คืออยากจะชวนทุกคนเลยค่ะ เรามาผจญภัยนะคะ ถ้าทุกคนมาเนี่ยจะมาเห็นกับฝูงไดโนเสาร์นะคะ มากกว่า ยี่สิบ สายพันธุ์นะคะ บางตัวเนี่ยสูงถึง สิบแปด เมตรเลยนะคะ เรียกว่าสมจริงนะคะ แล้วก็เสมือนจริงมากที่สุด อาจจะเป็นครั้งแรกในประเทศไทยที่ใช้เทคโนโลยีนะคะทำให้การขยับการเคลื่อนไหวร่างกายของไดโนเสาร์เนี่ยมันเหมือนจริงมากๆ แล้วก็สมบูรณ์แบบนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะเชิญชวนนะคะ คุณลูกค้าครอบครัวนะคะ โดยเฉพาะที่มีเด็กๆน้องๆนะคะ เพราะว่านอกจากความสนุกสนานความตื่นเต้นเร้าใจแล้วเนี่ยน้องๆจะได้เปิดโลกกว้างนะคะทำให้มีโอกาสที่จะพัฒนาในแง่ของจินตนาการต่างๆ ในวัยที่เรียนรู้ เพราะฉะนั้นอยากเชิญมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าครอบครัวแล้วก็เด็กๆทุกคนนะคะ รวมไปถึงแฟนคลับของ Jurassic World ทุกภาคด้วยนะคะ อยากจะชวนมาสนุกสนานกับไดโนเสาร์ริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่ไอคอนสยามค่ะ ได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ เริ่มวันนี้จนถึงวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ เชิญชวนมาผจญภัยด้วยกันค่ะ
โดยผู้ที่สนใจเข้าร่วมงานสามารถซื้อบัตรเข้าชมงานได้ โดยเด็กที่มีความสูง เก้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร บัตรราคา หนึ่งร้อย บาท ผู้ที่มีความสูง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เซนติเมตรขึ้นไป บัตรราคา สองร้อย บาท และสำหรับเด็กที่มีความสูงต่ำกว่า เก้าสิบ เซนติเมตร เข้าชมฟรีค่ะ
มาพูดถึงเรื่องสุขภาพกันบ้างค่ะคุณผู้ชม หลายคนเนี่ยเคยได้ยินโรคหลอดเลือดสมอง แต่บางคนอาจจะไม่รู้นะคะว่ามันร้ายแรง หรือว่ามันจะส่งผลอะไรกับร่างกายของเรา วันนี้ค่ะเราจะพาไปพูดคุยกับคุณหมอจากโรงพยาบาลพระรามเก้าและพูดถึงวิธีที่จะหลีกเลี่ยงโรคนี้ด้วยค่ะ
โรคหลอดเลือดสมองเป็นอีกหนึ่งโรคที่เป็นปัจจัยเสี่ยงและเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตรวมถึงความพิการลำดับต้นๆของประเทศไทย ซึ่งแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากโรงพยาบาลพระรามเก้าบอกว่าโรคหลอดเลือดสมองคือภาวะที่สมองขาดเลือดไปเลี้ยง เนื่องจากหลอดเลือดตีบ อุดตัน หรือหลอดเลือดแตก ส่งผลให้เนื้อเยื่อสมองถูกทำลาย ทำให้การทำงานของสมองบางส่วนหรือทั้งหมดผิดปกติไป อาการมักจะเกิดกระทันหันและอาจไม่มีสัญญาณเตือนก่อนเหมือนโรคอื่นๆ
ถ้าหากมีอาการต่อไปนี้นะคะ อย่างเช่น แขนขาอ่อนแรงนะคะ ปากเบี้ยว พูดไม่ชัดนะคะ หรือที่เราจำตัวย่อว่า fast นะคะ fast ก็คือปาก F นะคะ ปากเบี้ยวนะคะ arm ก็คือ แขนขาอ่อนแรงนะคะ speech ก็คือพูดไม่ชัดคิดคำพูดไม่ออกนะคะ time คือต้องมาโรงพยาบาลภายในเวลา สี่จุดห้า ชั่วโมงหลังมีอาการนะคะ ถ้ามีอาการต่อไปนี้ต้องรีบติดต่อโรงพยาบาล เพราะถ้าหากเป็นโรคเส้นเลือดสมองตีบหรือตันเนี่ยจำเป็นจะต้องได้รับยาละลายลิ่มเลือดเฉียบพลันภายในเวลา สี่จุดห้า ชั่วโมงนะคะ นอกเหนือจากนี้เนี่ยเรามีเทคโนโลยีหลายอย่างนะคะสำหรับในการรักษาโรคนี้ ก็อย่างเช่นการผ่าตัดเอาลิ่มเลือดที่อุดตันในสมองออก หรือที่เรียกว่า thrombectomy นะคะ การผ่าตัดนะคะเพื่อลดความดันในสมองเวลาเกิดหลอดเลือดสมองเอ่อขาดเลือดขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ รวมถึงการใช้ transcranial magnetic stimulation หรือใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ กระตุ้นเซลล์สมองนะคะ ส่วนที่ตายไปแล้วแล้วก็เพื่อนข้างเคียงนะคะ ให้เกิดการฟื้นฟู เพื่อให้การทำกายภาพบำบัดเนี่ยส่งผลดีมากที่สุดค่ะ
อย่างไรก็ตามโรคหลอดเลือดสมองสามารถป้องกันได้โดยการควบคุมปัจจัยเสี่ยงของโรค และควรหมั่นตรวจสุขภาพประจำปีเพื่อค้นหาปัจจัยเสี่ยงที่มาของการเกิดโรค โดยสามารถเข้ามาปรึกษาได้ที่โรงพยาบาลพระรามเก้าหรือโทรติดต่อได้ที่สายด่วน หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ ค่ะ
เดี๋ยวเราพักกันอีกครู่หนึ่งนะคะคุณผู้ชมช่วงหน้าห้ามพลาดนะเพราะว่าเป็นเรื่องสำคัญเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า เด็กๆสมควรที่จะได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า หรือไม่ แล้วถ้าได้รับไปแล้วปลอดภัยหรือเปล่าช่วงหน้ากลับมาคุยกันค่ะ สนับสนุนโดยกาแฟดีกรี Coffee Mix Talk Together คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าประเทศไทยของเราเนี่ยนะคะเผชิญกับโรคโควิด สิบเก้า มา สาม ปีกว่าแล้ว มีหลายสายพันธุ์ที่เข้ามาในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นอัลฟาเบต้าเดลต้าหรือว่าโอมิครอนนะคะต้องบอกว่าระลอกใหญ่เลยคือเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยนะคะเราจะเห็นว่าผู้ติดเชื้อเป็นเด็กตั้งแต่อายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปี หกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน แล้วยังมีเด็กอายุ สิบสองถึงสิบเจ็ด ปีที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะก็เป็นเปอร์เซ็นต์ที่มากอยู่พอสมควร ดังนั้นวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยทำความเข้าใจในเชิงวิชาการเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ในเด็กกันนะคะกับแพทย์หญิงเรณุกาจรัสพงศ์พิสุทธิ์แพทย์เฉพาะทางด้านโรคติดเชื้อในเด็กโรงพยาบาลพญาไทสองวันนี้อยู่กับเราแล้วสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
ต้องยอมรับนะคะว่าตอนนี้โควิด สิบเก้า ถึงแม้ว่าจะดูดีขึ้นแต่ในเรื่องของการฉีดวัคซีนเนี่ยเราก็ยังคงต้องพยายามที่จะเร่งฉีดให้มากขึ้นโดยเฉพาะในเด็กที่ตัวเลขของการฉีดวัคซีนยังคงน้อยอยู่นะคะทีนี้อยากให้คุณหมอให้ความรู้กับเราและคุณผู้ชมกันหน่อยค่ะว่าการฉีดวัคซีนในเด็กนะคะเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า ตอนนี้เราเริ่มได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่แล้วมีวัคซีนชนิดไหนบ้างที่ฉีดได้คะคุณหมอ
ค่ะ สำหรับ อ่า การฉีดวัคซีนในเด็กอะค่ะ ก็มีความสำคัญค่อนข้างมากเลย
ค่ะ
เพราะว่าหลังจากที่ผู้ใหญ่เนี่ยฉีดกันไปหมดแล้วทำให้ผู้ใหญ่เนี่ยมีภูมิคุ้มกัน
อืม
ต่อมาก็จะเป็นเด็กๆเนี่ยค่ะที่จะเริ่มติดเชื้อแล้วก็มีอาการที่ค่อนข้างรุนแรงได้ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นกลุ่มที่ไม่มีภูมิ
ค่ะ
เพราะว่าคนอื่นเนี่ยฉีดไปหมดแล้วเหลือกลุ่มนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังจะเริ่มเปิดเทอมหรือว่าบางโรงเรียนเนี่ยเปิดเทอมไปแล้ว
ค่ะ ใช่
ทำให้เด็กๆเนี่ยต้องพบปะกันมีกิจกรรมร่วมกันทำให้โอกาสในการติดเชื้อแล้วก็แพร่เชื้อสู่กันเนี่ยมีมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นในช่วงก่อนที่จะเริ่มไปเจอคนเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะเด็กๆควรจะต้องรีบมีภูมิคุ้มกัน
อืม
ซึ่งในประเทศไทยเนี่ยเด็กๆอาจจะมีการเริ่มฉีดวัคซีนได้ตั้งแต่อายุ ห้า ปีขึ้นไปค่ะ
ค่ะ นะ อันนี้ตามกฎของประเทศไทยว่าตั้งแต่
ใช่ค่ะ
ห้า ขวบขึ้นไป เด็กๆสามารถที่จะฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ได้ แล้ววัคซีนตอนนี้เรามีอะไรที่จะฉีดให้กับเด็กๆได้บ้างคะ
ค่ะวัคซีนตอนนี้นะคะก็ที่อยู่ในประเทศไทยที่สามารถฉีดได้ก็มีได้ตั้งแต่เชื้อที่ใช้วิธีการ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีน มีวัคซีนที่เป็นลักษณะของ viral vector อ่าอันนี้อาจจะเป็นในเด็กโต แล้วก็วัคซีนอีกชนิดหนึ่งก็เป็นวัคซีนเชื้อตายค่ะ
ค่ะ
ส่วนใหม่ล่าสุดณตอนนี้ที่มีคำแนะนำที่สามารถฉีดได้ก็คือเป็นวัคซีนที่ผลิตจากโปรตีน
อืมอืม อ๋อ
อ่าเป็นชิ้นส่วนโปรตีนของไวรัสที่มาทำวัคซีนค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นเดี๋ยวเราขอพูดคุยถึงเรื่องของวัคซีนเชื้อตายกันสักหน่อยนะคะว่าวัคซีนเชื้อตายจริงๆเราได้ยินมาตั้งแต่แรกๆผู้ใหญ่ก็ฉีดกันไปตั้งเยอะครึ่งค่อนประเทศเลยนะคะถ้ามาฉีดในเด็กวัคซีนเชื้อตายป้องกันโควิด สิบเก้า ได้ขนาดไหนคะคุณหมอ
จากการศึกษาเนี่ยสามารถสร้างภูมิคุ้มกันได้ดีเท่ากับผู้ใหญ่เลยค่ะ
อื
แล้วก็ป้องกันโควิด สิบเก้า
ม
ได้ดีระดับหนึ่งเลยค่ะ
อืมนะคะ
แต่ว่าคำแนะนำหลักๆของประเทศไทยเนี่ยก็ยังเป็นตัว เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เป็นวัคซีนทางเลือกหลักสำหรับเด็ก ส่วนวัคซีนเชื้อตายเนี่ยยังเป็นวัคซีนเสริมหรือวัคซีนทางเลือกที่สำหรับคนที่มีอาการแพ้รุนแรงจากวัคซีนอื่นๆ
ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถมาเลือกใช้วัคซีนเชื้อตายได้ค่ะ
อืม อ๋อดีเลยค่ะแล้วเรามีข้อมูลในการที่จะรับรองหรือมีผลการวิจัยอะไรเกี่ยวกับวัคซีนเชื้อตายไหมคะเกี่ยวกับความปลอดภัยของเด็กหลังจากที่ฉีดวัคซีนไปแล้วอะค่ะ
ค่ะ ก็คือวัคซีนเชื้อตายเนี่ยในต่างประเทศก็มีการฉีดมาค่อนข้างเยอะแล้ว แล้วก็เป็นฉีดทั้งกลุ่มเด็กแล้วก็กลุ่มผู้ใหญ่
ค่ะ
ก็จะเห็นว่าความปลอดภัยเนี่ยค่อนข้างสูง อาการข้างเคียงก็ค่อนข้างน้อย แล้วก็มีงานวิจัยรับรองได้ค่ะว่าอาการข้างเคียงเนี่ยน้อยแล้วก็ปลอดภัย
อืม อืมดังนั้นเนี่ยเอ่ออาการข้างเคียงน้อยมีความปลอดภัยแต่ในเรื่องของประสิทธิภาพแอนติบอดีนี่ยังไงคะ
เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เด็กที่ฉีดวัคซีนกลุ่มนี้ก็จะมีภูมิคุ้มกันได้เกือบทั้งหมดเลยค่ะ ที่สามารถป้องกันโควิด
อ๋อ
สิบเก้า ได้
อืมค่ะมีตัวอย่างในต่างประเทศยกตัวอย่างให้ฟังได้ไหมคะคุณหมอว่าต่างประเทศต่างๆที่เขาฉีดวัคซีนเชื้อตายให้กับเด็กๆไปแล้วเนี่ยมีที่ไหนบ้างและประสบความสำเร็จอะไรยังไง
ค่ะ ค่ะ หลักๆเลยเนี่ย เอ่อ ก็จะเป็นประเทศจีนที่เขาฉีดไปค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ค่ะ อ่า เกือบทั้ง ทั้งหมดของ ของประเทศเขาเลยก็ว่าได้ว่าเขาฉีดไปแล้ว แล้วก็ประสิทธิภาพค่อนข้างดีใช่ค่ะ
เขาใช้เชื้อตายทั้งประเทศ อืม
ประสิทธิภาพการป้องกันเนี่ยก็คือเพราะว่า อ่า มีสามารถป้องกันโควิด สิบเก้า ได้ แล้วก็มีความปลอดภัยค่อนข้างสูง
ค่ะ
ค่ะ
อืม แล้ว เอ่อ ถ้าพูดถึงอีกกลุ่มเด็กหนึ่งนะ คุณหมอที่น่าเป็นห่วงมากๆเลย ก็คือว่ากลุ่มเด็กที่เขามีโรคประจำตัว คือคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะคิดสองแนวทางเลยว่าต้องรีบฉีด กับอีกอย่างหนึ่งคือไม่อยากให้ฉีด กลุ่มนี้ตกลงจำเป็นที่จะต้องฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า หรือเปล่าคะ
ค่ะ เด็กกลุ่มเสี่ยงเนี่ยยิ่งเป็นกลุ่มที่มีความจำเป็นจะต้องฉีดวัคซีนเร่งรีบมากกว่ากลุ่มอื่นๆด้วยซ้ำ เพราะว่าถ้าเกิดเขาติดเชื้อโควิด
อ๋อ
สิบเก้า มา เขาจะมีอาการรุนแรงมากกว่าเด็กกลุ่มอื่นๆ
ค่ะ
เด็กกลุ่มนี้ก็อย่างเช่นเด็กกลุ่มที่มีโรคประจำตัว อย่างเช่นมีภาวะอ้วน มีอาการของทางเดินหายใจอุดกั้น หรือว่าเป็นกลุ่มหอบหืด อย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง
ค่ะ
เด็กที่เป็นกลุ่มมีโรคหัวใจอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเด็กที่ได้รับยากดภูมิ
อืมๆ
อย่างเช่นเด็กกลุ่มโรคมะเร็ง หรือว่า
ค่ะ
โรคภูมิคุ้มกันอื่นๆ รับยากดภูมิกลุ่มนี้ก็มีความเสี่ยงในการที่จะเกิดโรครุนแรงหลังจากการติดเชื้อ เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ยิ่งต้องรีบฉีดวัคซีนก่อนกลุ่มอื่นๆด้วยซ้ำค่ะ
อืม ดังนั้นในเรื่องของเด็กกลุ่มที่มีโรคประจำตัวคุณหมอย้ำเลย ย้ำเลยนะคะว่าจะต้องได้รับวัคซีนให้เร็วกว่ากลุ่มอื่นๆด้วยซ้ำ เพราะว่าเขามีภาวะที่อาจจะติดเชื้อได้ง่ายกว่าคนอื่นถูกไหมคะ
ค่ะ แล้วก็มีความรุนแรงมากกว่ากลุ่มอื่น
อืม ดังนั้นที่คุณพ่อคุณแม่หลายคนเนี่ยเขาเชื่อว่าปล่อยให้ติดไปเถอะไม่ต้องฉีด เพราะเดี๋ยวก็หาย อันนี้เป็นความเชื่อที่ผิดหรือเปล่าคะหมอ
อืม จะว่าผิดก็ได้ค่ะ เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าคนไหนจะรุนแรง หรือคนไหนจะเบา หรือคนไหนจะไม่มีอาการเลยก็ได้
ค่ะ
หรือว่าหลังจากการติดเชื้อมาแล้ว ก็ไม่รู้อีกว่าคนไหนจะเกิดภาวะการอักเสบหลังจากการติดเชื้อโควิดที่เรียกว่า มิสซี
อื
ซึ่งตัวนั้นเนี่ยจะอาการค่อนข้างรุนแรง
ม
อย่างเช่นจะมีอาการของกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบได้ มีปอดอักเสบ
ค่ะ
มี
ค่ะ
ตับไตอักเสบได้ มีภาวะล้มเหลวของระบบอื่นๆในร่างกายตามมาได้
ค่ะ
ที่เป็นหลังจากการติดเชื้อโควิดค่ะ
อืม ลองโควิดด้วย
อ่า แล้วก็มีลองโควิดด้วยค่ะ
ค่ะ นะคะ ซึ่งเด็กๆเนี่ยสามารถที่จะติดเชื้อได้ทุกคนแหละนะคะ ที่ยังไม่มีวัคซีนในตัวเองนะคะ พูดถึงเรื่องของความมั่นใจของผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ของเด็กๆอะนะคะ ว่าเอาเด็กจะไปโรงเรียนละ จะให้ลูกฉีดวัคซีนหรือไม่ฉีดวัคซีนดี คุณหมอแนะนำยังไงดีคะ
ค่ะ สำหรับเด็กๆนะคะ ก็คือหลังจากที่ มีการระบาดมาระลอกใหญ่และหลังจากนี้เด็กๆจะเริ่มเปิดเทอมไปโรงเรียนแล้ว โอกาสติดเชื้อก็จะเพิ่มขึ้นทั้งเชื้อโควิด สิบเก้า เองหรือว่าเชื้ออื่นๆ เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องมีมาตรการป้องกันตัวเองระมัดระวังเนี่ยเหมือนเดิม ร่วมกับเชื้อโรคตัวไหนที่สามารถป้องกันได้ด้วยวัคซีน เราก็ควรจะฉีดวัคซีนป้องกัน สำหรับวัคซีนโควิด สิบเก้า นะคะ ก็ปัจจุบันมีความปลอดภัยค่อนข้างสูงค่ะ สำหรับผู้ปกครองที่มีความกังวลว่าวัคซีนโควิด สิบเก้า บางตัวอาจจะทำให้มีผลข้างเคียงที่รุนแรง วัคซีนเชื้อตายก็เป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับผู้ปกครองค่ะ
ดังนั้นอยากจะให้คุณหมอแนะนำคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองหน่อย ถ้าตัดสินใจแล้วว่าอยากจะฉีดวัคซีนป้องกันโควิดให้กับลูก โดยเฉพาะวัคซีนเชื้อตายแบบนี้ คุณพ่อคุณแม่ต้องมีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะคุณหมอ
ค่ะ สำหรับการเตรียมตัวนะคะ ก็ใช้ชีวิตตามปกติได้เลยค่ะ ก็อาจจะเตรียมร่างกายให้พร้อม ดูว่าช่วงนี้มีการเจ็บป่วยอะไรหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าแข็งแรงดี ไม่มีไข้ ไม่มีไอน้ำมูก ก็สามารถพาไปฉีดวัคซีนได้ค่ะ วัคซีนก็เหมือนกับ กับการฉีดวัคซีนตัวอื่นๆเลย หลังจากฉีดก็อาจจะมีไข้ มีปวดเมื่อยตามตัวได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน ถ้ามีอาการเหล่านี้ก็พักผ่อนให้เพียงพอ อาจจะกินยาแก้ปวดได้สำหรับเด็กที่มีอาการไข้หรือว่ามีอาการเจ็บปวดบริเวณที่ฉีดนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้ชีวิตตามปกติได้เลยค่ะ วัคซีนค่อนข้างปลอดภัยแล้วก็ไม่มีอะไรอย่างอื่นที่น่ากังวลค่ะ หลังจากฉีดวัคซีนมาแล้วก็อาจจะต้องสังเกตอาการอยู่ณที่ฉีดเนี่ยประมาณอย่างน้อย สามสิบ นาที หลังจากนั้นกลับบ้านไปโอกาสเกิดอาการแพ้ก็ค่อนข้างน้อยลงแล้ว แต่ว่าเราก็อาจจะต้องสังเกตอาการที่บ้านอีกทีนึงว่าเออมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ถ้าสมมุติว่ามีอาการผิดปกติก็ให้รีบกลับมาโรงพยาบาลได้ค่ะ
อืมวันนี้ก็เรียกได้ว่าได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ในเด็กมากมายนะคะ จากคุณหมอเลยนะคะ เพราะว่าต้องบอกว่าถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีการผ่อนคลายกันแล้วนะคะ แต่หลายๆอย่างเนี่ยเราคงต้องดำเนินชีวิตที่มันเปลี่ยนไปจากเดิม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลตัวเอง การเว้นระยะห่างหรือการใส่หน้ากากอนามัยที่อีกไม่นานเราอาจจะไม่ต้องใส่แล้วก็ได้นะคะ แต่ว่าวัคซีนเนี่ยยังเป็นสิ่งที่สำคัญอยู่นะคะ เอาละค่ะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะ แพทย์หญิงเรณุกาจรัสพงศ์พิสุทธิ์ แพทย์เฉพาะทางด้านโรคติดเชื้อในเด็ก โรงพยาบาลพญาไทสองเป็นอย่างมาก ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะ คุณผู้ชมได้เวลารีวิวของอร่อยในร้าน The Humble Crumb กันแล้วนะคะ สิ่งที่ก่อนจะแนะนำอย่างแรกเลยนะ น้ำส้มคั้นค่ะ โอ้โห ถ้าคุณอยากได้ความสดชื่นนะคะ คุณต้องนี่เลย ต้องมาชิมน้ำส้มคั้นร้านนี้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ มัทฉะกรีนทีนะคะ เป็นชาเขียวเย็นนะคะ ที่เข้มข้นมากๆนะคะ แล้วก็จะมีนี่เป็นช็อกโกแลตเย็นนะคะ ส่วนขนมวันนี้ค่ะ ที่เป็น signature ของร้านเลยก็คือ แมคคาเดเมียชีสเค้กค่ะ ส่วนนี่คือ Dark Chocolate Cake นะคะ ซึ่งเป็นขนมที่คนซื้อเยอะที่สุด และทั้งหมดนี้คือความอร่อยของร้าน The Humble Crumb ที่โรงพยาบาลพญาไทสองนะคะ คุณผู้ชมแวะมาได้เลยสนามเป้านี้เองใกล้ๆนะคะ หมดเวลาแล้วสำหรับรายการ Talk Today ค่ะ เราจะกลับมาพบกันใหม่นะคะ ในวันจันทร์หน้าเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีที่นี่ที่เดียวทาง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก วันนี้ก็ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ